สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดถึง foundation ของ Kat Von D Lock It Foundation นะคะ ตัวนี้เบอร์ 54 Medium นะคะ คงไม่เห็น คือแบบ ปั๊มออกมาหนึ่งปั๊มมันเป็น foundation ที่แบบ เนื้อแบบค่อนข้างหนาแล้วก็ เกลี่ยยากนะคะ ปกติแล้ว ฉันจะใช้มือนะคะในการเกลี่ย foundation ลูบไปทั่วๆหน้านะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูหนึ่งข้างก่อนนะคะ ว่ายังไง เพราะว่ามือเรามีความอุ่นอยู่แล้วนะคะ มันจะไป ละลายไอ้ foundation ทำให้ลงเข้าไปในผิวมากขึ้น เขาบอกว่าทาลงไปแล้วเนี่ยมันจะแบบ full coverage มากๆเลยนะคะ ถ้าใครเคยใช้ของEstee นะคะมันก็ ตัวนั้นก็ดีมากเหมือนกันนะคะ ใช้อยู่ประจำ แล้วทีนี้พอได้ตัวนี้มาใหม่ก็เลยลองมาใช้นะคะ ถามว่าชอบมากไหมก็ โอเคค่ะใช้ได้ แต่ว่าถามว่าจะซื้ออีกไหมก็คงไม่ซื้อนะคะ เพราะว่า มัน full coverage จริง แต่ว่ากลิ่นมัน ไม่ค่อยดีนะกลิ่นมันออกจะเหม็นๆอะไรสักอย่างนะคะ หรือสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถามว่าติดนานไหมติดนาน ถามว่า cover ดีไหมดีนะคะ แต่ว่ากลิ่นนี่สิคะ เห็นไหมคะ ไอ้รอยแผลเป็นจากรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้หนึ่งครึ่งนึงหายไป เสร็จแล้วก็จะใช้มือนะคะแตะ เกลี่ยในหนึ่งครึ่งหน้านะคะ ลองลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ ปกติดิฉันนี่จะมีรอยสิวรอยแผลเป็นที่แบบต้องกบเก็บ ปกปิดนะคะ หลังจากที่ใช้มือเกลี่ยจนมันรู้สึกว่ามันเข้าไปกับผิวแล้วนะคะ ฉันก็จะใช้ แปรงอีกครั้งนะคะ คือแบบเก็บรายละเอียดนะคะ คือเก็บความเนียนของ ไอ้ foundation นะคะ ไม่ให้มันดู cakey หนา ซึ่งปกติ foundation ตัวนี้มันก็หนาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ถ้าแบบเกลี่ยไม่ดีมันจะเป็นคราบเป็นแป้งแน่นๆ พวกที่เขาเรียกว่า cakey นะคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ฝั่งทางนี้นะคะ ใช้ ตัวของ Kat Von D Foundation นะคะ ตัวนี้ปกติแผลเป็นตรงนี้จะแบบดำแล้วก็ เห็นเป็นรอยชัดเจนนะคะ ตอนนี้ก็ จางแทบมองไม่เห็นนะคะ ทีนี้ ฝั่งทางนี้นะคะ ไม่ได้ทาอะไรเลยดูแล้วกันนะคะ ว่าสภาพหน้าแบบเยินมากค่ะ ก็เดี๋ยว ดูหน้าก่อนทานะคะ ความแบบเป็นหลุมเป็นบ่อสิวรอยแผลเป็นแดงทุกอย่าง พอทาเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะใช้มือเหมือนแบบกดให้มันลงไปในรูขุมขนอีกทีนึงนะคะ เพราะ คนรูขุมขนใหญ่เนี่ย ต้องมีเทคนิคที่แบบ <laughs> แตกต่างจากคนทั่วไปนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครมีฟองน้ำอันเล็กๆก็ชุบแล้วก็มากดแบบเหมือนแบบมันบี้เข้าไปในรูขุมขนนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าแบบใช้มือก็ได้จะถนัดใช้มือมากกว่า เพราะว่านิ้วมือเราเนี่ยมันเข้าไปกับร่องจมูก ได้ง่าย แล้วก็ ความที่แบบ มือเรามัน warm อยู่อย่างเงี้ย มันก็จะแบบละลายไอ้พวก ไอ้ foundation เนี่ยให้มันกลืนเข้าไปกับในผิวมากขึ้นด้วยค่ะ ที่สำคัญแบบ ประหยัด foundation คือรู้สึกว่ามันใช้คุ้มค่านะคะ ถ้าใช้มือเกลี่ย ถ้าใช้แปรงรู้สึกมันเปลืองนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้แปรงอีกรอบนึงนะคะ ในการแบบ เก็บรายละเอียดของ foundation เพื่อให้มัน เนียน กินไปกับผิวนะคะ เห็นไหมคะว่ารอยแผลเป็นรอยสิว รอยแดง หายไปหมดเลย ถามว่าคุณสมบัติมันดีไหมมันดีนะคะ คือแบบทาลงไปแล้วมัน matte ได้ลุคของ matte dry matte แล้วก็ คุมมันนะคะ แต่ว่าเรื่องของกลิ่นแล้วก็ความเกลี่ยยากนี่ต้องยกให้เขาเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบใครไม่ชอบก็ ลองไปใช้ Estée ดูนะคะ ตัวนั้นก็เกลี่ยง่ายแล้วก็คุมมันแล้วก็เวลา น้ำมันจากผิวที่เราออกมาระหว่างวันเนี่ยมันทำให้ผิวเรา glow มากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะรองพื้นของ Kat Von D เห็นไหมคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับรีวิวของ Kat Von D ถ้าใครอยากจะไปลองซื้อมาใช้ก็ได้นะคะ แต่ราคาก็ประมาณ 37 ยูโร ไม่รู้ว่าเมืองไทยนี่หรือว่าที่อื่นนี่ราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่าคุ้มหรือจะซื้อมาอีกไหมก็คงไม่ซื้อนะคะ คือมันเกลี่ยยากแต่ถามว่ามัน cover ดีไหมดีนะคะ ตัวที่ใช้อยู่ประจำก็คือตัว Estée นะคะ คือช่วงนี้เวลาใช้เนี่ยจะใช้ตัวนี้ 1 ปั๊ม แล้วก็จะใช้ผสมกับ Chanel 1 ปั๊มนะคะ เพราะว่าพอผสมกันปุ๊บเนี่ยมันทำให้แบบ foundation เกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับรีวิว foundation